สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันอังคารนะครับ สัปดาห์นี้มาดูกันนะครับ สิบ สิบสองถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนเกิดวันอังคารจะดวงดีเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เชิญครับ
ว้าว ไพ่ใบนี้นะคะ หกถ้วย keyword ก็คือการที่ได้รับความสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนที่เรามักคุ้นตั้งแต่วัยเยาว์เพื่อนเก่าอะไรพวกนี้นะคะ ดังนั้นความมีโชคดีของคุณเนี่ยในอาทิตย์นี้นะคะ
อืม
ไม่ว่าคุณจะเอ่อประสบกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรื่องความยุ่งยากในการทำงานนะคะ ก็จะได้รับการช่วยเหลือลองไปหาความช่วยเหลือจากเอ่อญาติพี่น้องพ่อแม่นะคะ ลองดูเนี่ยค่ะ ก็จะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีเลย หรือมันอาจจะหมายถึงเรื่องเก่าๆที่มันอาจจะย้อนกลับเข้ามาในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณมีความสุข เช่น
อืม
ตอนนี้เขาคลายล็อกดาวน์แล้วใช่ไหมคะ ก็อาจจะได้เออเจอกันกับพวกเพื่อนๆนะคะ เพื่อนสมัยเออเรียนหรือเพื่อนเก่าๆที่ ที่ทำงานเก่าหรือแฟนเก่าอาจจะกลับมาพบปะพูดคุยก็ได้ ไม่ได้ว่ากลับมาแล้วจะมาเป็นแฟนกันนะคะ ก็คืออาจจะได้มีการรื้อฟื้นความสัมพันธ์กัน แล้วก็พูดคุยกัน สามารถช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนสร้าง connection กัน อ้าว เธอทำงานอะไรอยู่ ตอนนี้ฉันทำงานไอ้นี่นะ บางทีแล้วเนี่ยเราสามารถหยิบยื่นความช่วยเหลือกัน สร้าง connection ด้านการงานต่อให้กันได้นะคะ
อืม
หรือมันอาจจะหมายถึงถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สถานเลี้ยงเด็ก สถานดูแลคน สูงอายุอะไรพวกนี้นะคะ ธุรกิจพวกนี้ในอาทิตย์นี้จะสามารถนำโชคคุณได้ งานจะเข้าจะมีงานให้คุณทำตลอดนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงคุณเองนั่นแหละที่อาจจะได้มีโอกาสหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับลูกน้องเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ ซึ่งการหยิบยื่นความช่วยเหลืออย่างเงี้ยให้เขาเนี่ยมันจะนำมาซึ่งผลดีของคุณในอนาคตเพราะว่าวันหนึ่งความดี
อืม
ความมีน้ำใจ ความอบอุ่นที่คุณมอบให้กับเขาเนี่ยมันจะส่งผลย้อนกลับมาทำให้คุณมีโชคขึ้นมาหลายๆด้านเลยค่ะ
อืม ครับ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดี ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์เก่า
อืม
ๆ เนาะ
ใช่
หรือญาติพี่น้องก็ได้เนาะ
ใช่
น่าเป็นเรื่องความรักนะครับ
ใช่ค่ะ
บางคนนะครับอาจจะได้เจอถ่านไฟเก่า หรือคนที่เคยรู้สึกดีๆ
<chuckles>
ต่อกันนะ เวะ วนกลับมาเจอกันอีกนะครับ ก็เป็นไปได้นะ ในที่นี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความรักก็ได้นะ อาจจะเป็นเพื่อนที่คุณไม่เจอมานานก็ได้นะครับ
ใช่
สล้วนแต่เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้นะครับ
อืม อือฮึ
ถ้าได้เจอกับ ส คนเหล่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วคนเกิดวันอังคารสิ่งที่ต้องระมัดระวังในสัปดาห์นี้นะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ อืม ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ก็อาจจะหมายถึงเรื่องของ เอ่อ ถ้าเป็นตัวคุณเองนะครับ ความรู้สึกที่มัน เอ่อ รู้สึกตัวเองอ่อนแอ อ่อนไหวนะ เป็นเรื่องของจิตใจ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้า ถ้ารู้สึกอย่างนั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นสัปดาห์ที่อาจจะต้องปลุกปลอบตัวเองให้แบบมีความเข้มแข็งนะครับ อย่าทำตัวอ่อนไหวจนเกินไป อย่าอ่อนแอจนเกินไป อย่ารู้สึกว่า <tsk> จะต้องมีคนมาคอยดูแลประคบประหงมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จนมากเกินไป อันนั้นอาจจะเป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณขาดพลังในสัปดาห์นี้ งั้นต้องทำในสิ่งตรงกันข้ามนะครับ อย่าทำตัวเป็นเด็กที่แบบแหมต้องรอคนมาดูแลเอาใจใส่เท่านั้นถึงจะทำโน่นทำนี่ได้นะครับ สัปดาห์นี้จริงๆคุณก็มีเรื่องดีๆที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่ดีๆ หรือมีคนจะพร้อมที่จะเข้ามา เอ่อ ดูแลคุณอยู่แล้ว หรือคุณก็พร้อมที่จะดูแลคนอื่นก็ได้นะครับ งั้นก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณอยู่ในสภาวะที่รู้สึกมันขาดความอบอุ่น มันอยากมีคนคอยช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะครับ ดวงดีของคุณมันมาอยู่แล้ว งั้นสัปดาห์นี้ไม่ต้องกังวลกับเรื่องพวกนี้นะครับ แปลว่าอย่าทำตัวอ่อนแอจนเกินไปนะครับ สัปดาห์นี้ระวังเรื่องเด็กๆนะครับ ถ้าเกิดคุณมีเด็กในบ้านนะครับ หรือในองค์กรอาจจะหมายถึงลูกน้องบริวารก็ได้นะครับ เอ่อ อาจจะมีปัญหาหรือเขาไม่นำปัญหามาให้คุณ เขาก็อาจจะมีปัญหาเองนะ ถ้าเป็นเด็กเล็กหรือใน ในบ้านมีเด็กเนี่ย เออ ใส่ใจดูแลให้รอบคอบนะครับ สัปดาห์นี้อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้ต้องเข้าไปจัดการหรือเข้าไประมัดระวังสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขานะครับ อาจจะบอกไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ก็เอาไพ่ขึ้นมาเตือนนะครับ ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของเด็กๆนะครับ ถ้าเป็นคนที่มีกิจการหรือมีลูกน้องบริวารก็ระวังเรื่องของบริวารนะครับ ไม่สร้างปัญหาก็อาจจะตัวเขาเองมีปัญหาที่คุณจะต้องเข้าไปช่วยหรือไปแก้ไขให้เขาอะนะครับ นอกนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของถ้าเป็นสุขภาพจริงๆก็คงไม่มีอะไรมากเนาะ อาจจะเรื่องของความ ความกังวลความเครียดความกลัวอะไรนี่แหละที่เข้ามานะครับ ก็ทำให้คุณมีสุขภาพที่อาจจะมีความเครียดหรืออ่อนล้าอะไรพวกนี้ได้นะครับ แต่น่าจะไม่ใช่ปัญหาหรือโรคภัยร้ายแรงอะไรนักเท่าไหร่นะครับ โดยรวมก็อาจจะมีประมาณเรื่องนี้นะครับ เรื่องของเด็กเรื่องของ เออ ถ้าคุณคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในสัปดาห์นี้นะครับ ลองขยับออกไปก่อนนะ ถ้าจำเป็น ถ้า ถ้าสามารถทำได้นะครับ ยกเว้นแต่จำเป็นจริงๆ หรือมันกำหนดเอาไว้แล้วนะครับ ก็รอบคอบระมัดระวังสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับ เพราะมันอาจจะเป็นมีปัญหาขลุกขลักอะไรขึ้นมาที่ทำให้ไม่เป็นอย่างที่คุณคิดว่ามันจะไปได้ดีนะครับ
อืม
แต่ถ้า
อย่าเพิ่งทำอะไรตามเซนส์ตัวเอง
คุณขยับมันออกไป เออ ขยับออกไปได้ก็ขยับออกไป
เนาะ
เออ หรือมี มีเซนส์อะไรบางอย่างที่อย่างคุณกันพูดขึ้นมานะครับ ซึ่งปกติมันอาจจะมีลางสังหรณ์ คุณอาจจะมีมีเซนส์พวกนี้อยู่ แต่สัปดาห์นี้มันเหมือนลางสังหรณ์นี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดี หรือเรื่องที่คุณจะต้องเชื่อมันมากนะครับ ก็อย่าไปเผลอไผล กังวลกับมันมากจนเกินไป เอาเป็นว่า keyword ก็คืออย่ากังวลจนเกินไปนะครับ ก็น่าจะโอเคที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสัปดาห์นี้ไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันอังคารนะครับ รับพรไปจากไพ่เลยแล้วกันนะครับ อืม ไพ่ดีมากๆนะครับ ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันอังคารนะครับ ขอให้เป็นสัปดาห์ที่คุณมีความ มั่นคงนะครับ มีความเข้มแข็งนะครับ มีความโดดเด่นนะครับ พูดจาพูดคุยอะไรออกสังคมทำอะไร ขอให้เป็นที่ชื่นชม ชื่นชอบ มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น นะครับ โดยเฉพาะการพูดคุย การเจรจา การทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คน หรือต้องสร้างสายสัมพันธ์ connection ต่างๆ ขอให้ราบรื่นและประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันอังคารโชคดีนะครับ